สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับ Squid Course อีกแล้ว วันนี้เรามาทำข้อสอบมาฝึกทำข้อสอบ TOEIC Reading กันอีกแล้ว วันนี้ยังคงอยู่ที่ Part 5 Incomplete Sentence นะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นคลิปเราจะพักการทำข้อสอบ Incomplete Sentence ไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นคลิปการฝึกทำข้อสอบ listening บ้างแล้ว จะได้แบบไม่เบื่อกัน จะได้ทำฝึกทำหลากหลาย part บ้าง เผื่อทุกคนแบบมีplan จะไปเตรียมสอบเร็วๆนี้ โอเคไหมวันนี้เราทำกันอีก 5 ข้อสำหรับ TOEIC Reading Incomplete Sentence แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาฝึกทำข้อสอบ listening กัน โอเค ข้อแรกของวันนี้เริ่มกันเลยนะ The marketing team is working on a new strategy to dot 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 brand awareness. ทีมการตลาดกำลังทำงานเกี่ยวกับกลยุทธ์ใหม่ new strategy กลยุทธ์ใหม่ ที่จะทำอะไรสักอย่างกับการรับรู้แบรนด์ brand awareness แปลว่าการรับรู้ awareness แปลว่าการรับรู้นะ ทีนี้ทีมการตลาดเขากำลังหากลยุทธ์ในการทำอะไรเกี่ยวกับการรับรู้แบรนด์ increase, arise, improve, grow โอเค ทุกอย่างมันแปลว่าทำให้ดีขึ้นหมด หรือเจริญเติบโตหรือเพิ่มขึ้นมากขึ้นหมด ทีนี้คำไหนมันจะถูกต้องที่สุดสำหรับการเพิ่ม ถูกไหมเพิ่มการรับรู้แบรนด์ ข้อนี้คำตอบคือข้อ A increase ใช้คำว่าเพิ่มขึ้น ทุกคนขอฝากอีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้งสัญญาจะไม่พูดบ่อย บนเว็บไซต์ squidcourse.com มี E-book ที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยเตรียมสอบได้ตรงจุดมากขึ้น ประหยัดเวลามากขึ้น ไม่ต้องอ่านแบบกว้างมาก เพราะว่า Squid Course เตรียมแล้วก็คัดเนื้อหาที่เราจำเป็นต้องรู้ แล้วก็ใช้ในการเตรียมสอบได้จริงๆ ไว้หมดแล้วบนเว็บไซต์ ทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ increase increase brand awareness เป็นคำที่เขาใช้พูดกันในวงการธุรกิจ ซึ่งมันหมายความว่าทำให้คนรู้จักแบรนด์มากขึ้น เพิ่มการรับรู้ของแบรนด์นั่นเอง โอเค ข้อถัดไป If she dot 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 the application on time, she will be considered for the position. มาอีกแล้ว if อีกแล้ว แล้วก็มีkeyword ของเรามาตรงนี้ will future simple สิ่งที่มันต้องอยู่ข้างหน้า clause ที่เป็น future simple ต้องคืออะไร จำโครงสร้างมันได้ไหมเอ่ย เป็น conditional sentence ใช่ไหม ประโยคเงื่อนไขแบบเป็นไปได้ในอนาคต โครงสร้างของมันก็คือ if ตามด้วย present simple comma future simple ที่ใช้ will be คำตอบของข้อนี้ข้อไหนถูกที่สุด submitted ตัดทิ้งได้เลย submitting ตัดทิ้งได้เหมือนกัน submits หรือ submit ประธานเป็น she verb เติม s คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ D submits โอเคไหมง่ายมากเจอบ่อย ถ้าเจอในข้อสอบจริงปุ๊บเดียวทำได้เลยเห็น will be เห็น if โอเค present simple sure ประธานเป็นอะไรเอกพจน์หรือพหูพจน์เติม s ไหมหรือไม่เติม s ไหมแค่นั้นเอง โอเคไหมคะอุ้ยพูดค้าด้วยอ่ะ <laughs> โอเค ข้อถัดไป ไม่คุ้นตัวเองพูดค้าขาเท่าไหร่ โอเค ข้อถัดไป The company's decision to expand was based on a thorough dot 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 of the market. การตัดสินใจของบริษัท ในการขยายกิจการ มีพื้นฐานมาจาก was based on หรือมาจาก อะไรสักอย่างอย่างละเอียดของตลาด การตัดสินใจของบริษัทที่จะขยายกิจการ based on หรือมีพื้นฐานมาจากการอะไรสักอย่างอย่างละเอียดในตลาดของตลาด เมื่อกี้แอบหลุดคำว่าการไปละ การเป็น noun ถูกไหม ถ้าเราดูคร่าวๆยังไม่ดูความหมายเนี่ย choice ข้อไหนน่าจะเป็น noun สุด แน่นอนลงท้ายด้วย ment แบบเนี้ย noun ชัวร์และอีกอย่างนะ thorough เป็น adjective สิ่งที่มันจะต้องขยายก็คือ noun เพราะฉะนั้นคำตอบ noun อุ้ยมีอยู่สองข้อนี่ ข้อ B ก็เป็น noun อ่ะดูความหมายกันก่อน assessment แปลว่าการประเมิน assessor ผู้ประเมิน assess ประเมิน assessing กำลังประเมิน เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ เป็นข้อ A กับข้อ B เพราะว่าเป็นนามทั้งคู่ แต่ถ้าเรามาดูความหมายแล้วเนี่ย การประเมินอย่างละเอียด หรือผู้ประเมินอย่างละเอียดของตลาด แน่นอนต้องตอบว่าการประเมินข้อ A นะ thorough assessment แปลว่าการประเมินอย่างละเอียด โอเค พูดเร็วไปไหมอ่ะ คอมเมนต์ได้นะทุกคน ถ้ามันเร็วไปหรือว่ามันอธิบายไม่ละเอียดหรืออะไรเงี้ย แนะนำได้หมดเลย ยินดีรับฟังมาก ๆ เลยนะ โอเค ข้อถัดไป The company has experienced significant dot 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 in revenue this year. บริษัทมีประสบการณ์อย่างมากในปีนี้ significant แปลว่าอย่างมาก อะไรอย่างมากในผลประกอบการ หรือรายได้ในปีนี้ คือบริษัทอ่ะมันพบเจอ มัน experience มันประสบพบเจอกับอะไรอย่างมากเลยอะในผลประกอบการ ตัว options ของเรา grow growth growing grown เกี่ยวกับการเจริญเติบโต เกี่ยวกับเจริญเติบโตใช่ไหม มันน่าจะหมายความว่าบริษัทเนี่ยกำลังประสบพบเจอการเจริญเติบโตในรายได้ในปีนี้ significant ก็คืออย่างมาก ทีนี้ significant เป็น adjective แปลว่าอย่างมาก ต้องขยายนามอยู่แล้ว significant adjective ต้องขยายคำนาม ใน option ของเราถ้าดูแค่นี้รู้ไหมอันไหนเป็นคำนาม มีข้อ A ข้อเดียวนะที่เป็นคำนาม แปลว่าการเติบโต นอกนั้นเป็น verb หมด แต่ว่าเป็น verb ในฟอร์มไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง โอเคไหม ข้อนี้ตอบข้อ A growth in revenue แปลว่าการเพิ่มขึ้นของรายได้ ก็ตามนั้น significant เป็น adjective มีหน้าที่ขยายคำนาม โอเค ข้อถัดไปข้อสุดท้ายของวันนี้แล้ว The contract dot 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 by both parties yesterday สัญญา อะไรก็ไม่รู้ โดยทั้งสองฝ่ายเมื่อวานนี้ สัญญา เซ็น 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 options ของเราแปลว่าเซ็นหมดเลย แต่จะใช้เซ็นในรูปไหนล่ะ เราเคยพูดถึง grammar นี้ไปแล้ว นั่นก็คือ passive voice การที่ประธานเป็นผู้ถูกกระทำ มันจะมีโครงสร้างของมันก็คือ verb to be ตามด้วย past participle หรือ verb ช่อง 3 ทีนี้ อันไหนล่ะ signed signs is signing หรือ was signed แน่นอน verb to be ตามด้วย verb ช่อง 3 มีอยู่ตัวเดียวก็คือข้อ D was signed ทำไมไม่ใช้ is signed ล่ะ ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น yesterday มันถูก sign ไปเมื่อวานนี้ แล้วก็มันเป็นประธาน contract เป็นประธานที่ถูกกระทำ เพราะฉะนั้นมันต้องมาในรูป passive voice โอเคไหม โอเค ในส่วนของ TOEIC reading เราเดี๋ยวพักกันไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลองทำข้อสอบ listening กันบ้างเนาะ ทุกคนจะได้ฝึกทำหลากหลาย part กันไปนะ ยังไงก็ฝากช่องทาง Squid Course ช่องทางติดตาม Squid Course ไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า TikTok หรือว่า Facebook มี Line Official ด้วยนะ เผื่อทุกคนสะดวกที่จะคุยหรือจะถามทางนั้นก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาฝึกทำ listening กัน เจอกันคลิปหน้านะทุกคนขอบคุณมาก ๆ เลย วันนี้ไปละ บ๊ายบาย